อ้าวเราสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม MisterSixth แล้วเราก็กลับกันมาในเกม Ark Survival DLC Scorched Earth part ที่ 5 กันแล้วนะทุกคน เป็นไงกันบ้างครับ part ที่แล้วเราไปตัวแตกกันมานะ <laughs> part นี้เราก็จะไปแก้แค้นกันให้ได้นะ และเป้าหมายของเราในวันนี้นะครับก็คือการไปพิชิตถ้ำแรกที่อยู่ตรงกลาง map นะ เดี๋ยวเราก็จะไปฟาร์มของมาครับ พวกปืนพวกกระสุนปืนไปให้พร้อมนะครับ ส่วนวันนี้ที่อัปเดตเข้ามานะ ก็จะมีนก 2 ตัวนะครับ คือผมกลับไปที่บ้านเก่ามานะ เพื่อไป craft ไอ้พวกนี้มา นี่พวกขวานเหล็กกับ pickaxe เหล็กนะครับ แล้วก็จับนกมาเพิ่ม 2 ตัวด้วยนะไปนั่งหามาให้เลยนะครับ ตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นจับมาได้ตอนเวล116 นะ ส่วนอีกตัวหนึ่งตัวนี้น่าจะได้ตอน 120 นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเอาไปเวลมาแล้วนะ เพราะว่าผมไปเพิ่มน้ำหนักมาด้วย เราจะเอาตัวนี้ไปฟาร์มให้ดูกันนะครับ แล้วก็ส่วนน้องตั๊กแตน นี่ตัวนี้ไปเวลมา เป็นไง เลือดพอมีพอสมควรนะครับ อันนี้เน้นน้ำหนักหน่อยนะ เพราะว่าเราจะไล่ตีเลยนะ ส่วน damage ก็อัดไปเลย 1,000 นะครับ เราจะเริ่มจากการใช้น้องตั๊กแตนฟาร์มให้ดูนะว่าทำไมผมถึงจะต้องจับตั๊กแตนมาให้ได้ใน part แรกๆนะครับ ส่วนอันนี้ผมขอเสริมนิดนึงนะสำหรับผู้ชมที่ถามเข้ามานะครับว่าปุ่มตั้งยังไงบ้าง ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าอยากจะดูทั้งหมดก็กด stop แล้วดูนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลากันนะเนาะ โอเคครับ พอเราขึ้นมาขี่ตั๊กแตนของเราแล้วเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องเอาอาวุธหรือว่าสิ่งที่เราจะใช้ฟาร์มเนี่ยใส่ไปก่อนนะครับ ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยผมจะขอฟาร์มเป็นพวก flint ก่อนนะ เพราะว่าผมต้องการเชื้อเพลิงนะครับ เดี๋ยวหาจุดเริ่มต้นดีๆหน่อย โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ และนี่คือความไวที่เราจะได้เมื่อเราใช้ตั๊กแตนนะครับผม ดูปริมาณของที่ขึ้นดิ <laughs> โอ้ตั๊กแตนเราเริ่มอืดแล้ว โอเคครับ เดินไม่ออกแล้ว ดูได้ flint มา 20,000 กว่า ได้หินอีก 5,000 กว่านะครับ แล้วก็ทรายด้วย เป็นไง แล้วยังใช้ durability ไปแค่ 2 เองนะครับ ของจริงปะล่ะตั๊กแตน <laughs> ดูดิที่โล่งๆตรงเนี้ย หายไปในเวลาเพียงแค่ไม่ถึง 10 วินาทีเท่านั้น แต่ว่าตอนนี้เราใช้น้องเดินต่อไม่ได้แล้วนะ เราจะต้องสร้างกล่องไว้ก่อนนะ แวบหนึ่ง
5 minutes later.
โอเค ผมจะตั้งกล่องเอาไว้ตรงนี้แหละ เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าจะสร้างบ้านในจุดไหนดีนะ คือสารภาพว่ายังไม่ได้คิดเลยนะว่าแต่ไปฝึกตั้งค่าข้อมูล stream อยู่นะครับ อ้าว กูไม่เลิก spoil จริงๆ <laughs> เร็วๆนี้เราจะมีการ stream เกิดขึ้นกันจริงๆแล้วนะครับ <laughs> ก็ไหนๆก็นะ spoil ไปแล้วก็พูดเลยแล้วกัน ก็ใน stream แรกของเราก็จะเป็นการพาคุณผู้ชมทั้งหลายที่ติดตามช่องเรามานะครับ ไปผจญภัยกันในเมืองที่ผมสร้างใน map และก็ล็อกเนาะ แต่ว่าก็คงจะรับประมาณ 15 คนนะครับ เพราะว่ายังไม่รู้ว่าเซิร์ฟจะรับไหวแค่ไหนนะ ก็จะประมาณนั้นนะครับ ถ้าใครที่เข้ามาไม่ทันหรือว่าไม่มีโอกาสได้เข้ามาเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมปรับปรุงพัฒนาอะไรเสร็จแล้วเนี่ยในโอกาสหน้าของเราเนี่ยก็จะมีให้ร่วมสนุกกันอีกมากมายหลายครั้งแน่นอนนะ ไม่ต้องห่วงนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูกันอีกสักรอบนึงแล้วกันนะครับ ว่าความไวนี้จะขนาดไหน จริงๆแล้วเนี่ยถึงเราไม่อัพ damage ก็ไม่เป็นไรนะครับ ความแบบว่าสะดวกสบายนะ คือไม่ต้องลงบ่อยนะครับ เราสามารถอัพน้ำหนักรัวๆได้เลยนะ นี่คือข้อดีของน้องตั๊กแตนส่วนหนึ่งด้วยนะครับ เป็นไง เราคุยกันพูดยังไม่ทันจบประโยคเลยนะครับ น้ำหนักเต็มอีกแล้ว แล้วตรงนี้ก็โล่งไปเลย สุดๆปะล่ะ น้องตั๊กแตนของเรา นี่ โอ๊ย เอา ไอ้นี่ดิ ดันอยู่ได้ <laughs> ให้เครดิตน้องตั๊กแตนเราสักนิดหนึ่งนะโอเคเราอาจจะตั้งบ้านเอาไว้ใกล้แหล่งน้ำหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะทำสะพานเป็นทางข้ามเอานะก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะครับว่าจะออกแบบเป็นยังไงนะแต่ว่าจะสร้างที่อยู่ไว้ก่อนเพราะว่าเราต้องการโต๊ะ craft แล้วก็เตาหลอมนะครับเพื่อที่จะได้หลอมเหล็กเอาไว้แล้วก็เผาไม้ให้เป็น charcoal เพื่อเอาไปทำกระสุนปืนต่อนะครับโอเคทุกคนก็เดี๋ยวมาลองสร้างบ้านกันเลยนะครับ
20 minutes later.
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ทำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสิ่งที่ผมคาดหวังเอาไว้ใน part นี้นะก็คือการมีฐานบ้านเนาะแล้วก็มีของต่างๆวางเอาไว้ส่วนอันนี้ก็คือโรงเผาเหล็กนะครับแต่ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้ใช้ทั้งหมดนี่หรอกนะที่ผมสร้างมาเยอะเพราะว่าผมต้องการจะเผา charcoal ต่างหากทีนี้เนี่ยเรามีโรงเผาเหล็กกันแล้วผมจะใช้นกอาเจนของเรานะครับเกี่ยวไปให้ดูนะว่าเราจะฟาร์มเหล็กด้วยนกอาเจนคู่กับตัวหาเหล็กยังไงนะครับเมื่อเรามีนกอาเจนแล้วเนี่ยตัวหาเหล็กของเราไม่จำเป็นต้องอัพน้ำหนักแล้วนะครับเราต้องการเพียงแค่ damage เท่านั้นเพราะว่ายังไงน้ำหนักทั้งหมดที่น้องแองกี้มีนะครับตัวอาเจนก็จะเป็นคนแบกรับเอาไว้นะทีนี้เราก็พร้อมจะออกเดินทางกันแล้วนะครับเดี๋ยวตั้งให้น้องหากินเองก่อนนะ ดีเร็ว กำเหมือนผมจะติดบั๊กนิดหน่อยนะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับก็ถือว่ามันก็จะใช้ประมาณนี้แหละนะก็รู้ๆกันนะทุกคนเป็นที่รู้ๆกันโอเคหลังจากที่ผมไปหาเหล็กมาพอสมควรแล้วนะเราก็จำเป็นที่จะต้องรอเหล็กเผานะครับเพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่เรากำลังรอเหล็กเผาอยู่นะครับผมจะขอขายของแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยช่องของเรามีระบบสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมว้าว <laughs> ส่วนของคอนเซปต์ของระบบสมาชิกเรานะครับก็คือเราจะเป็นฝูงหมาป่ากันนั่นเองนะครับที่ผมเอาฝูงหมาป่ามาเป็นคอนเซปต์เนี่ยเพราะว่าฝูงหมาป่าจะมีความสามัคคีกันมากเลยนะครับเวลาที่ไปก็ไปด้วยกันกินก็กินด้วยกันนอนก็นอนด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรักใคร่กลมเกลียวกันมากเลยนะผมก็อยากให้ครอบครัว community เราทุกคนเป็นแบบนั้นนะครับรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันทีนี้ถ้าทุกคนสมัครเป็นสมาชิกแล้วก็จะมีไอคอนน้องหมาป่ากับโล่ขึ้นที่ข้างหลังชื่อนะครับซึ่งเมื่อระยะเวลาผ่านไปเนี่ยโล่ของคุณผู้ชมก็จะอัปเกรดขึ้นและสีของน้องหมาก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับอย่างเจ๋งเลยปะล่ะส่วนระดับการสนับสนุนก็จะมีทั้งหมด4ระดับนะครับณตอนนี้นะมีแบบเดือนละ20 บาทเดือนละ50 บาทเดือนละ100 บาทแล้วก็เดือนละ300 บาทนะครับก็แล้วแต่กำลังศรัทธานะแต่ว่าผมเปิดระดับ20 บาทมาเพื่อที่ว่าทุกคนจะได้จับต้องได้ง่ายมากๆเลยนะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวหมาป่าด้วยนะครับส่วนถ้าใครที่อยากจะสมัครและไม่เจอปุ่มให้กดสมัครสมาชิกนะครับผมก็ใส่ลิงก์ไว้ให้ในใต้คลิปแล้วนะครับผม
2 hours later.
และตอนนี้ผมก็ได้ craft ของทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม มีปืนพกแล้วนะครับแบบอินเดียนาโจนเลยนะแล้วก็มีแส้ด้วยนะ <laughs> โคตรอินเลยไม่รู้จะอินไปไหนนี่แล้วเราก็มีลูกซองหักลำมาแล้ว หรือจะเรียกว่าลูกซองแฝดหรือลูกซองเบิ้ลอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็เอาหอกไปเผื่อด้วยแล้วก็มีหน้าไม้พร้อม grappling hook อะนะเอาไว้ปีนป่ายส่วนต่างๆหรือไม่ก็ไว้เก็บ airdrop นะครับเราก็ไปได้ spy gusset กลับมาแล้วด้วยนะ แจ่มใช่ไหมล่ะเราจะได้มองในถ้ำได้ง่ายขึ้นนะครับตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปที่หน้าถ้ำกันเลยครับจะได้ไม่เสียเวลาลุยต้องบอกว่าทุกคลิปนี่ผมตั้งใจที่จะทำเพื่อคุณผู้ชมจริงๆนะครับที่ผมไปฟาร์มเหล็กมาหรือแม้กระทั่งรอเหล็กหลอมหรือว่า craft ของออกมาเนี่ยผมก็ทำด้วยตัวเองหมดเลยนะครับเพื่อที่อยากจะให้ผลงานออกมาแบบว่า real แล้วก็จริงใจมากที่สุดเลยนะเพื่อคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะผมแล้วก็อยากให้รู้ด้วยว่าทุกคนสามารถเล่นแบบนี้ได้นะครับไม่ใช่ว่าผมเก่งกว่าใครนะโอเคผมปรับแสงไว้รอแล้วนะครับแล้วก็ผมเตรียมชุดมาเพิ่มด้วยนะสำรอง1ชุดเลยนะเพราะว่า armor มันแค่20เองอะนะเดี๋ยวต้องไปไล่เก็บ airdrop เพิ่มนะครับแล้วก็มีอันนี้เลยที่สำคัญที่สุดนะครับน้ำนั่นเองนะ <laughs> เราต้องเตรียมน้ำมาเยอะมากเลยอ่ะเพราะว่าถ้ำจะร้อนมากๆเลยนะครับส่วนอันนี้ก็คือ Cactus Boat นะครับก็คือเป็นอาหารของ map ทะเลทรายโดยเฉพาะเลยนะซึ่ง craft ได้ค่อนข้างง่ายมากเลยนะครับง่ายกว่าอาหารชนิดอื่นเลยอาหารนี้เนี่ยจะให้การต้านทานการหิวน้ำนะครับแล้วก็ต้านทานสถานะเอฟเฟกต์ร้อนทั้งหลายนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นอานเมกาลาเนียที่เราเอามาแล้วนะครับซึ่งเราจะใช้น้องเมกาลาเนียในการหลีกเลี่ยงนะเดี๋ยวนะตัวน้องเราร้องนี่หว่าแสดงว่ามีพายุทรายครับโอเคไม่เป็นไรเรากำลังจะเข้าถ้ำพอดีนะอธิบายต่อที่เราเอาน้องเมกาโลเนียมาเนี่ยก็จะใช้เพื่อเลี่ยงการต่อสู้นะเพราะว่าของเราค่อนข้างจะกากเลยนะครับ <laughs> ไปเข้าถ้ำกันเลยดีกว่าผมจะเปิด spyglass เอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าไม่งั้นนี่เราอาจจะแบบแตกโดยไม่รู้ตัวนะ โอ้น้องยังไม่หยุดร้องสักทีเนี่ย <laughs> น้องเมกาลาเนียเรายังอยู่แล้วน้องปีนยังไงอะอ๋อกดคลิกขวาโอเคเราต้องซ้อมไว้ก่อนโอเคครับเราต้องกดคลิกขวานะเวลาใช้น้องเนี่ยซ้อมไว้ก่อนซ้อมไว้ก่อนเดี๋ยวจะแตกเอาเอ้ยตรงนั้นมีอะไรอะอ๋อ airdrop ป่ะนะโอเคเราอาจจะต้องพยายามลงไปถึงตรงนั้นให้ได้นะครับ เฮ้ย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 โอเคน้องไม่แตกน้องไม่แตกแต่ว่าตอนนี้เรา <laughs> น้องถอยหลังขึ้นกำแพงอะทำได้ไงวะ น้องมันตีได้หรือเปล่าเนี่ยเอาตีได้อยู่โอเคแต่น้องท่าตีเบามากเลยอะวันนี้เราจะชนะงู2ตัวนี้ไหมครับผู้ชม <laughs> โอเคเราฆ่าได้1ตัวแล้วโอ้ฆ่าได้2ตัว นี่คืองูเลเวล16กันเนี่ยโอ้โหกัดเนื้อนานมาก <laughs> ในที่สุดเราก็โดนชีวิตสู้กลับอีกแล้วนะทุกคน อัพ damage ไปเลยทั้งนั้นอ่ะแต่น้องวิ่งเร็วเกินนะครับเนี่ยเราต้องแบบกดเดินธรรมดาอย่างเดียวเลยอ่ะแล้วน้องปีนป่ายอัตโนมัติด้วยโอ้ยทำไมมันน่ากลัวจังเลยอ่ะใช้น้องเดินอ่ะ <laughs> เรามาดู airdrop โอ้โห airdrop อันนี้สีแสบตามากเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะรีบเก็บให้ อะไรอ่ะ เฮ้ยนี่มัน skin หอก map ทะเลทรายนะครับโอเคส่วนอันนี้ล่ะอ้าว เอ๊ะ ทำไมเราถึงได้ artifact มาเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองใส่ skin ก่อนอ๋อ ก็ใช้ได้อยู่เนี่ย <laughs> โอเคแต่ทีนี้เดี๋ยวผมขอหาคำตอบก่อนนะว่าทำไม map ถึงจบเร็วจังเลยอ่ะเพราะว่าคือลงมาถึงก็เจอ artifact เลยเหรอมันออกจะเร็วไปหน่อยนะคือมันข้องใจนะมันจบเร็วมากๆเลยอ่ะ <laughs> คือเราได้ artifact แล้วเหรอได้ artifact แล้วเราก็จบแค่นี้เลยเหรอโอเคทุกคนหลังจากที่ผมไปหาข้อมูลมาเพิ่มนะครับก็ถ้ำนี้มีแค่นี้จริงๆครับ <laughs> โอ้ shit คือจบแล้วทำมีแค่นี้ โอ้แต่ว่าในข้อมูลเนี่ยบอกว่าค่อนข้างจะมีโอกาสที่เจอพวก AirDrop หรือว่า Loot Crate หลายอย่างมากเลยนะครับในนี้ แต่เหมือนเราจะดวงไม่ดีนะ เพราะเราไม่เจออะไรสักอย่างเลยนะครับ เราจะมาระบายที่นี่แล้วกัน มาลองพลังลูกซอง original หน่อย เออ โอเคครับ เราต้องใช้กระสุนปืนธรรมดาถึง 4 นัด แล้วก็ลูกซองแบบ original ถึง 2 นัด ในการกำจัดแค่ค้างคาวเลเวล4อะนะ เหมือนผมจะต้องไปหา AirDrop เพิ่มก่อนนะ ไม่งั้นชีวิตเราไม่ดีขึ้นแน่นอนนะครับ แล้ว grappling hook ที่เตรียมมา แล้วน้ำที่เตรียมมากระสุนที่อุตส่าห์นั่งรอเหล็กเผา เราทำไปเพื่ออะไรอะทั้งหมดเนี่ย <laughs> โอเค ไม่เป็นไรครับ งั้นเดี๋ยวผมขอนั่งรอพายุให้มันผ่านไปก่อนนะ เพราะไม่งั้นออกไปไม่ได้แน่ๆนะครับ โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนพายุจบกันเลยนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวดิ กำลังจะไปเลย อยู่ดีๆมี AirDrop โผล่ขึ้นมาทุกคน เป็น AirDrop สีแดงซะด้วยนะ ได้อะไรบ้าง ได้ธนูไฟ โอ้ย ได้น้ำมันที่ปาพื้นนะครับ เหมือนใน map Ragnarok เลยนะ แล้วก็ Lymantria Saddle อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าตัวอะไรนะ เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนะครับ แต่ว่า โอ้โห armor 225 เลยว่ะ เฮ้ย ผมเคยเจออานสูงสุด armor 180 เองนะเนี่ย นี่อาน 225 เอามาเลย ใส่ตัวอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมก็จะขอเดินวนเล่นๆก่อนนะ เพราะว่าเนี่ยเห็นป่ะ ไอ้พวก AirDrop พวก Artifact มันขึ้นมาอีกแล้วนะครับ อาจจะเป็น bug หรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเอาน้องไปไว้หน้าสุดก่อนเลยนะ แล้วก็เดินเข้าเดินออกอยู่อย่างนี้จนกว่าพายุจะหมดนะครับ โอเค ไปตัดเลย
20 minutes later.
โอเคครับคุณผู้ชมก็ตอนนี้พายุก็หมดลงแล้วนะครับ แล้วก็ผมไม่เจอพวก AirDrop เพิ่มเลยนะมันเป็นอะไรที่แย่มากๆเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ส่วนน้องตัวนี้เราก็คงจะเอาไว้ในนี้นะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถเอาน้องออกไปได้อะนะ แล้วก็ผมรู้สึกเหมือนว่าน้องเสืออีกประเภทหนึ่งที่เขาสามารถปีนป่ายได้เนี่ยจะดีกว่าน้องตัวนี้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราก็ได้รู้แล้วว่าน้องเมกาลาเนียเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะ ก็ไปออกไปข้างนอกกันดีกว่าเนาะ เพราะว่าเรายังมีอีกภารกิจหนึ่งนะครับ คือการไปแก้แค้นรังมังกรนะ เราต้องไปขโมยไข่มังกรกลับมาให้ได้นะครับก็ไม่รู้ว่าวันนี้ภารกิจจะสำเร็จไหมอะนะ นี่อะไรอะเอ้ยเดี๋ยวนะ ไอ้นั่นมัน ทำไมน้องถึงนอนหงายแบบเนี้ย นี่คือท่านอนหงายไม่ใช่เหรอ <laughs> โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอเคให้น้องนอนรับแสงแดดต่อไปนะครับ เราไปเตรียมตัวกันดีกว่านะ เดี๋ยวมันจะช้าจนเกินไปนะ
15 minutes later.
โอเคครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราออกมาได้นะ ผมก็รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกที่เราเดินเข้าไปนะครับ มันเป็นทางที่ลัดนิดนึงนะครับ คือมันทำให้ถ้ำสั้นลงนิดนึงนะ จากที่มันก็สั้นอยู่แล้วนะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็สำเร็จแล้วแหละถ้ำนั้นนะ ทีนี้เนี่ยไอ้ที่เราติด heat stroke แบบนี้นะครับ ที่เราเห็นเนี่ยมีผู้ชมหลายท่านเลยนะ บอกมาว่ามันคืออีกหนึ่งวันที่ร้อนที่สุดของแบบนี้นะครับ ก็เราจะมีโอกาสเจอนกฟินิกซ์ได้ในวันแบบนี้เท่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเรามีความพร้อมที่มากกว่านี้แล้ว เราก็จะไปลองหาจับนกฟินิกซ์กันด้วยนะ พวกไดโนเสาร์หรือว่าตัวแปลกๆใหม่ๆที่มีเฉพาะในแบบนี้เราก็จะต้องหามาให้หมดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอรอ heat stroke จบไปก่อนนะ เพราะว่าไม่งั้นมันร้อนมากๆแล้วแดดมันจ้ามากเลยนะครับ <laughs> ดูดิแสบตาใช่ไหมล่ะทุกคน
20 minutes later.
เอาล่ะทุกคนตอนนี้ heat stroke ก็หายไปแล้วนะครับ แล้วก็มีเรื่องน่ารู้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือน้ำที่อยู่ใน water jar ธรรมดานะครับ ก็จะลดลงเรื่อยๆด้วยนะ ถ้าเราไม่ได้ดื่มนะครับ มันจะไม่เหมือนกับ canteen นะครับ ที่เป็นกระติกน้ำอย่างดีนะ ที่ว่าน้ำจะเก็บได้ตลอดไปเลยนะ ถ้าเราไม่ดื่ม นี่เป็นเรื่องอีกน่ารู้อีกเรื่องหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเอาไปหลายอันเนี่ยก็ไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้นนะครับ โอเค เพื่อเป็นการแก้เขินที่เราลงถ้ำไปแล้วถ้ำมันดันสั้นมากๆเลยนะครับ เราก็จะไปทำการขโมยไข่มังกรกันต่อเลยนะครับ วันนี้จะต้องได้อย่างแน่นอนนะ อย่างน้อยๆต้องเป็นมังกรที่เลเวลสัก60บวกแล้วกันอะเราไม่หวังเยอะนะครับวันนี้ หวังเยอะเดี๋ยวซวยตลอดเลยนะ ความโลภเข้าครอบงำทีไรนี่ซวยตลอดเลย โอ้โห มันต้องเร็วว่ะ จังหวะเนี้ยมันต้องเร็วมากเลย ปึ๊บ เอ้ยเอ้ย อ้าว ตายเลย เฮ้ย เรากินไอ้นี่ก่อนดีกว่า ไหนๆเราก็เอามาเยอะแล้ว โอเค กินให้อย่างน้อยก็ช่วยๆหน่อยนะครับ ไม่ให้น้ำลดเร็วเกินนะ ผมเจอไข่มังกรแล้ว1ใบ เร็วๆๆๆๆๆ เอาเราได้ยัง โอเคได้แล้วนะ ไปเร็ว เผ็ดแล้ว <laughs> รอบนี้ได้ รอบนี้ได้ รอบนี้ต้องได้ เดี๋ยวเราบินดูก่อนนะว่ามีไข่มังกรอีกไหมนะครับ โอเค ตอนนี้มังกรทั้งรังแทบจะตามล่าเราหมดแล้วนะ ดูดิ ดูดิ เยอะมากๆ ครั้งนี้เราจะต้องดูให้ดีก่อนเลยนะ เราจะต้องไม่โลภแบบครั้งที่แล้วนะครับ ภารกิจจะต้องสำเร็จได้เลยวันนี้ เอ้ย เดี๋ยวผมเจอไข่อีกใบนึงว่ะ เรามารอพัก stamina ก่อน เอ้ย อย่าโดดลง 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 โอเค ไปเลย ไข่มังกรอยู่ไหน ชึบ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 อุ้ย เหมือนใบนี้จะเป็นเวล60หรือ80ไม่รู้นะเมื่อกี้ เอ้ย ได้เวลสูงว่ะ ได้เวลสูงว่ะ โอเค เรามาหาที่ปลอดภัยสักแป๊บนึงก่อน ส่องไข่ก่อน ส่องไข่ก่อน เฮ้ย ไข่สายฟ้าเลเวล80ว่ะ ส่วนนี้ไข่สาย โอ้ <laughs> ส่วนไข่มังกรไฟที่เราได้เมื่อกี้แค่เวล8เองนะ โอ้ เสียดายจริงๆเลย เพราะว่ามีคุณผู้ชมบอกนะครับว่าต้องใช้มังกรไฟในการจับนกฟีนิกซ์นะ ผมก็เลยหวังว่าเราอาจจะได้ไข่มังกรไฟที่เวลสูงสักหน่อยนะวันนี้ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะยังไงเนี่ยเราก็ยังฟักไม่ได้นะ ต้องรอได้น้ำนมจากแม่มังกรก่อนนะครับ มันผมจะไม่เห็นเพิ่มเลยอ่ะ จริงๆเราก็โอเคแล้วแหละครับที่เราได้ไข่มังกรเลเวล80มานะ แต่ว่า โอ้ย <laughs> แต่ว่าโอ้ย เฮ้ย แต่ว่าผมก็ยังหวังว่าเราจะได้ไข่มังกรไฟด้วยไง เฮ้ย นั่นมีไข่อีกใบนึงว่ะ ผมต้องล่อมันกลับไปก่อนนะครับ เราอาจจะขโมยทันนะครับใบนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนกติดนก โอ้ย <laughs> โอ้ จบเลย ไม่สิ ยังไม่จบ ยังไม่จบ เรายังไหวอยู่ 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 อุ้ย นี่เวล96โอ้ย บิน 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 สิ บิน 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 โอ้ย โอ้ ค่าสลบขึ้นเร็วมาก เจอมังกรสายฟ้าจี่เข้าไปเมื่อกี้ ดูดิ โห ขึ้นเป็นพันเลยอะไรวะเนี่ย เราได้ไข่เวลอะไรมา เอ้ย ไข่เวล96ว่ะ แจมอยู่ แจมอยู่ โอเค ไปต่อ ขอมังกรไฟสักเวล60-70ได้ไหมโอเคเหมือนจะสุดทางแล้วนะครับทุกคนเราไม่เจอไข่เพิ่มเลยนะก็อาจจะไปรอสักแป๊บหนึ่งสัก15นาทีนะแล้วก็ลองกลับมาดูกันใหม่ว่าเราจะเจอไข่เพิ่มไหมนะครับแต่ว่าไข่ใบนี้เราอาจจะต้องโยนทิ้งไปเลย <laughs> ว่าเราไม่จำเป็นแล้วนะครับไข่น้องเวลน้อยเกินไปนะเอามาฟักก็จะเปลืองนมเปล่าๆนะครับโอเคเราพักแอบตรงนี้ก่อนแป๊บนึงนะสัก15นาทีนะครับตัดเลย
15 minutes later.
โอเคทุกคนนี่ก็เป็นเวลาพักใหญ่ๆแล้วนะประมาณสัก10นาทีได้แล้วนะครับเราจะลองไปสำรวจกันอีกสักรอบนึงนะถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้เวล80กับเวล96มาแล้วนะเอ๊ะตัวนั้นจะออกไข่หรือเปล่าจะออกไข่หรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหมโอ้โหทำไมใจร้ายกันจังเลยอ่ะ <laughs> ว่าเหมือนจะไม่มีเพิ่มเลยนะครับแย่ชะมัดเลยอ่ะทำไมเขาต้องสร้างให้แมปเอียงอย่างนี้ด้วยล่ะผมก็มึนหัวเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ว่าเหมือนจะไม่เจอไข่แล้วนะครับทุกคนตอนนี้เกลี้ยงมากๆเลยเราหาไม่เจอเลยอ่ะก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวยังไงเราต้องกลับไปสร้างบ้านเพิ่มนะแล้วก็ก่อนที่จะมาเฮ้ยเดี๋ยวตรงนั้นเจอไข่อีกใบนึงแล้วก็ถ้าเราไม่ได้มากกว่านั้นเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ายังไงเนี่ยใน part หน้าเราก็ต้องกลับไปสร้างบ้านเพิ่มนะครับแล้วก็จำเป็นที่จะต้องมาเอานมจากแม่มังกรก่อนนะเดี๋ยวยังไงก็รอไข่เกิดใหม่ได้นะไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ เรารีบเก็บเลยแล้วกัน โอ้เวลต่ำมากเลยตัวนี้เวลแค่30เองนะเมื่อกี้ผมเห็นทันนะ โอ้ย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 ดุร้ายจังเลยวะ เฮ้ยผมเจอไข่อีกใบหนึ่งว่ะไข่เกิดอีกใบหนึ่งฝั่งนู้นแต่วันนี้เราไม่เจอไข่มังกรไฟเลยฮะเจอก็แค่เวล8เองนะครับ เรารีบเก็บเลยแล้วกัน โอเค ได้มาอีกใบหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าเวลอะไรเหมือนกันนะแต่ว่าวันนี้ผมจะไปก่อนนะ <laughs> ผมมังกรบินตามมาเต็มเลยว่ะโอเควันนี้ก็ถือว่าภารกิจสำเร็จนะเพราะว่าเราได้ไข่พี่เวลสูงมาด้วยนะครับโอ้มังกรพิษไว้20เองเหรออันนี้คงต้องทิ้งนะเพราะเรามีเวล96กับเวล80แล้วนะครับถึงจะไม่ได้มังกรไฟแต่ก็ได้มังกรเวลสูงมาพอสมควรเลยนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ภารกิจสำเร็จแล้วนะครับเรากลับบ้านกันดีกว่าโอเคเรากลับมาถึงบ้านกันแล้วนะทุกคนวันนี้เราจะปิดกับนกตัวนี้แล้วกันนะเพราะนกตัวนี้พาเราทำภารกิจสำเร็จนะครับ วันนี้เราก็พิชิตถ้ำกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็ผิดหวังนิดหน่อยที่ถ้ำออกจะสั้นมากๆเลยนะเพราะว่าเราใช้เวลาในการเตรียมของเยอะมากส่วนมังกรนะครับเราก็ขโมยไข่มาได้2ใบนะก็คือเวล80กับเวล96นะผมก็พอใจระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้พอใจมากขนาดนั้นเพราะว่าเราไม่ได้มังกรไฟที่เวลสูงๆอะนะเป้าหมายมันคือมังกรไฟเวลสูงไงแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องสร้างบ้านอีกอะไรอีกไข่ก็คงจะเกิดใหม่พอดีนะโอเคก็ part หน้าจะเป็นยังไงก็ไว้ติดตามชมกันนะครับแต่ว่าวันศุกร์นี้เนี่ยคลิปที่จะลงต่อจาก part นี้จะเป็นคลิปพิเศษนะครับจะเป็นคลิป Q&A แรกของเรานั่นเองนะ ก็รอติดตามชมกันด้วยนะทุกคน แล้วถ้าใครที่ดู part นี้แล้วชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม โอเคขอบคุณมากขี้ใส่กูตอนปิดเลย <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากเลยนะครับไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าบ๊ายบาย